แปลงร่างเป็นไททันครับผมซึม เป็นไงไททัน ฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ คือ5นาทีใน Blox Fruits ครับผมนะฮะ โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ โลกหนึ่งนะครับซึ่งเรากำลังจะ บินครับผมนะ <laughs> ก็คือนะครับเราจะบินไปสุ่มผลนะครับผมเราก็บินนะครับผมยาวไปยาวไปครับผม ยาวไปและก็ยาวไปนะครับกว่าจะถึงครับก็อีกประมาณพันปี นะครับผมเรามาถึงเกาะที่สุ่มผลกันแล้วนะครับนะ รอเลย นะครับผมสุ่มนะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับข้างหลังเขายิงอะไรกันก่อนเดี๋ยวโห damage โดนนะ damage โดนนะนี่นะ ได้ผลอะไรมานะครับตอนนี้ผมยังไม่ให้ดูนะ ยังไม่ให้ดู <laughs> ยังไม่ให้ดู <laughs> เราก็จะบินหนีจากการปะทะเมื่อกี้มาก่อนนะครับมาก่อนเลยนะมาก่อนเลย แล้วก็แวะที่เกาะตรงกลางนะครับตรงกลางที่เราสามารถไปโลก2ได้แล้วก็ใช้ skill ไป1ทีแล้วโชว์แล้วผลแมกมาของผมนะโอเคแล้วก็เดินตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กต่อไปนะครับต่อไปแล้วก็ยืนที่ท่าเรือครับพร้อมกับการโชว์ผลปีศาจที่เราจะกินกันแล้วนะครับนะ นั่นก็คือผลไททันนั่นเองนะฮะ <laughs> นี่ครับผมแปลงร่างเป็นไททันโชว์ไปหนึ่งทีครับ เป็นไงไททัน นี่มีฟันดาบแล้วนะนี่เครื่องภาคีเป็นไงผลไททันของผมนะ สุ่มเมื่อกี้เลยสุ่มเมื่อกี้เลย เดี๋ยวทำการต่อไปนะครับเราจะกลับกัน กลับโลก2นะครับ ไปกลับกันเถอะ คุยครับผมมากลับโลก2แล้ว และมาถึงโลก2ครับตอนนี้ก็ กระดึบกระดึบต่อไปนะครับฟืบฟืบฟืบนะครับเห็นกล่องสมบัตินะครับผมขอขึ้นเอาก่อนเลย เอาก่อนเลยแล้วก็ไปครับผมกระดึบต่อไปกระดึบต่อไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำการรับ quest นะครับข้างหน้ามี1คนนะครับปล่อยดาบของชังคูดออกมานะครับเมื่อกี้เห็นเส้นแดงๆนะครับกระดึบต่อไปถึงจุดรับ quest แล้วนะครับแล้วก็คนก็เดินมาพอดีเลยนะฮะแล้วก็เราจะทำการ รับ quest นะครับผมนะฮะตีมอนเนาะ เฮ้ยมันปล่อยแสงใส่ผมไม่ยุ่งอะไม่ยุ่งอ่ะเดินต่อไปครับผม แล้วเราก็จะทำการนะครับแปลงร่างเป็นไททันครับผมซึมเป็นไงไททันเครื่องภาคีถือดาบไททันหัวขาวนะครับผมเราก็ทำการตีมอนเอ้ยทางซ้ายมีคนมาแย่งตีมอนผมเดี๋ยว ผมไม่สนใจผมตีต่อไป ทำการฟาร์มนี่เก็บดาบแล้ว ไม่ก็มีสมบัติเก็บก่อนเลยเก็บได้ไหมเมื่อกี้ไม่รู้แต่ตอนนี้เดินกระดึบต่อไปนะฮะกระดึบต่อไปแล้วทำการตีมอนนะครับตีมอนเพิ่มเติมนะฮะ ดูเดือดเลือดพล่านมากเลยครับผมตอนนี้นะฮะ โอ้โหเจ็บนะ <laughs> ปลด skill หมัดสายฟ้านะครับผมนะครับ รู้สึกว่าใช้ผลพระได้ไม่คุ้มเลยนะครับ นี่ เวลผลพระขึ้นนะครับรัวเลยนะฮะตีต่อนะครับตีต่อ เป็นไงอ่ะ ปับเข้าไปฮะสุดยอดครับผม <laughs> ตีต่อไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากนะครับ แล้วก็ปล่อยแสงลงพื้นซึมเลยนะครับผม เป็นไงกันครับทุกคน นะครับผมทุกคนชอบไหมครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า